ค่ะ
160นะคะ นี่160ค่ะ สวยๆแบบนี้เลย จาก 20,000 เหลือ 2,500 ด่างแบบนี้เลย
ค่ะอันนี้ค่ะคือ
ถูกอ่ะ120 บาทนะคะ ใหญ่อย่างนี้เลยนะมีไซส์เนาะ
อ๋อแต่นะคะ
มีไซส์ที่เป็นแบบ50
ค่ะมีละ
บาทนะคะท่านผู้ชมอยู่ที่เท่าไหร่คะ
นี้ราคา 200ค่ะ
ฮะ
200ค่ะ200 บาท
200 บาท แต่เมื่อก่อนไม่ได้นะจ๊ะ
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีคุณลุงปรีชาด้วยนะคะ วันนี้แอดมินช่องคุณต้นไอทีก็นำทุกท่านมา ที่ร้านคุณลุงปรีชาชื่อร้านอะไรคะแนะนำร้าน
ร้านไม้งามร้านไม้งามครับอยู่
ร้านไม้งามนะคะ อยู่ที่ไหนคะ ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ตลาดต้นไม้สันติสุข
ค่ะ คุณลุงบอกเบอร์
สี่แยกสี่แยกสันติสุขปทุมธานีครับ
สี่แยกสันติสุขปทุมธานีนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็
เบอร์โทรศัพท์
ค่ะเบอร์โทรศัพท์ได้เลย ค่ะ
086-810-3292
ค่ะ
อ่า
ค่ะ เดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์และรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะใส่ไว้ที่คลิปแล้วก็ใต้คลิปได้เลย ถ้าท่านใดสนใจต้นไม้ชนิดไหนหรือรวมถึงวันนี้เรามีอุปกรณ์ด้วยเนาะ
จ้ะ
อุปกรณ์การปลูกต้นไม้นะคะ
อุปกรณ์ปลูกต้นไม้ครบ
ครบเลย เดี๋ยวยังไงก็เอาไว้ใต้คลิปแล้วก็เอาไว้ในคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ คุณลุงว่า
จ้ะ
วันนี้คุณลุงจะมีต้นไม้อะไรบ้าง แล้วมีอุปกรณ์อะไรบ้างไปเลยค่ะค่ะ
จ้ะ จ้ะ ให้หลานสาวเป็นคนแนะนำ
ค่ะ ได้เลยต้องขอแนะนำคุณพี่ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อสังวานค่ะ
ชื่อคุณพี่สังวานพอดีคุณลุงอ่ะเดินไม่ไหวนะคะ คุณลุงปรีชาเดินไม่ไหวก็เปลี่ยนให้คุณพี่สังวานเนาะเปลี่ยนให้คุณพี่สังวานแนะนำนะคะ ต้นไม้ต้นแรกคือ นี่เลยเป็นไม้มงคลเนาะ
กุมาร ใช่ค่ะเป็นไม้มงคลค่ะกุมารเรียกทรัพย์ค่ะ
ต้นนี้คือกุมารเรียกทรัพย์นะคะ
ค่ะ
ใบสวยๆใบใหญ่ๆกอใหญ่ ๆ อย่างนี้เลยนะคะ ต้นนี้ชื่อดีมากๆกุมารเรียกทรัพย์ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
250 บาท
ราคาอยู่ที่250 บาทนะคะ นี่กุมารเรียกทรัพย์ค่ะ ต้นต่อไปเลยค่ะ คุณพี่สังวาน
ค่ะ ก็จะแล้วก็จะมีอันนี้เขาเรียกว่า คล้ายๆคล้ายๆกุมารเรียกทรัพย์นะคะเขาเรียกว่าแบ็ครอยันรอยัสยารอยันค่ะ
แบล็ก
แบ็ครอยันค่ะ150 บาท
ลอยยัน คือ แบล็กลอยยันใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ เป็นไม้มงคลเนาะต้นใหญ่กอใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ
สวยค่ะ
อยู่ที่150 บาทนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ ต้นต่อไปเลยค่ะ คุณพี่สังวาน
เป็นกุมารเรียกทรัพย์ สีทองค่ะกุมารทองเรียกทรัพย์ค่ะ
กุมารทองเรียกทรัพย์ เดี๋ยวแอดมินกุมารทองเรียกทรัพย์ ใหญ่อย่างนี้เลยค่ะใหญ่ใหญ่อย่างนี้เลยนะคะนี่เลย
กระถาง11 นิ้วค่ะ
กระถาง11นิ้วเดี๋ยวถามนิดนึงเวลาส่งออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะ
ก็ถ้ามีค่ะก็ส่ง
ค่ะส่งออนไลน์ด้วยแต่นี้ถ้าส่งออนไลน์เนี่ยเราส่งทั้งกระถางแบบนี้หรือว่าเราจะห่อตุ้ม
เราจะต้องห่อค่ะแล้วก็ใส่กล่องอีกทีหนึ่งค่ะ
ห่อตุ้มแต่มีกระถางด้วยอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อถ้างั้นก็คือส่งทั้งกระถางนะ
ใช่ค่ะ
จะได้ FC จะได้เข้าใจค่ะ แต่ถ้าส่งทั้งกระถางมันก็จะแพงน้ำหนักเหมือนกันนะแต่ว่าบาง
มันจะขึ้นประมาณนิดนึงค่ะ
F ค่ะ FC บางท่านเขาก็จะให้ส่งแค่บางท่านนะแค่เป็นตุ้มห่อตุ้มไปแล้วแต่ FC เลยเนาะ
ห่อตุ้มก็ได้แล้วแต่ค่ะแล้วแต่
แล้วแต่ FC เลยนะคะค่ะต้นต่อไปเลยค่ะ
อันนี้ค่ะอันนี้
ต้นใหญ่มาก อุ้ยต้นใหญ่อะ
ต้นนี้ต้นใหญ่
ต้นใหญ่มากต้นนี้ชื่อว่าอะไรคะ
อันนี้ อัญมณีค่ะ ตัวนี้ค่ะอัญมณี
เอาแล้ว
อัญมณีสี
เราก็
อัญมณีสีแดงค่ะ
เราอาจจะจำไม่ได้เดี๋ยวโดนแดดนี่ค่ะต้นนี้อัญมณีนะคะอัญมณีราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ 120 บาท
120 บาทนะคะอุ๊ยถูกอะ120 บาทนะคะใหญ่อย่างนี้เลยนะคะโอ้ยท่านใดสนใจก็มาได้เลยค่ะ ค่ะต้นต่อไปเลยค่ะ
ต้นต่อไปที่สวยๆอันนี้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าเพชรราชาค่ะ
เพชรราชาค่ะนี่เราต้องให้โดนแดดเพชรราชานะคะโอ้โหเพชรราชาใหญ่แบบนี้เลยนะคะนี่ต้นละเท่าไหร่คะ
160ค่ะ
160นะคะนี่160ค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะโอ้ยใบเยอะมากๆเลยนะคะถ้าท่านใดสนใจก็ตามเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะค่ะเพชรราชาต้นต่อไปเลยค่ะ
ต้นต่อไป อันนี้จะเป็นเศรษฐีเรือนทองมันเยอะมากนะคะ
จริงๆแล้วมีเยอะมาก เยอะมาก
อันนี้เศรษฐีเรือนทองค่ะ
ต้นนี้จะเป็นเศรษฐีเรือนทองนะคะเศรษฐีเรือนทองโอ้โหต้นใหญ่มากเลยราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
160 บาท
160 บาทนะคะสำหรับต้นเศรษฐีเรือนทองชื่อดีด้วยเอาเป็นของฝากนะคะได้เลยค่ะ ต้นต่อไปเศรษฐีเรือนทองเหมือนกันรู้สึกเศรษฐีเรือนทองนี่จะมีจำนวนเยอะมากเลยนะคะท่านผู้ชมต้นใหญ่มากๆค่ะ
เยอะ
ต้นต่อไปเลยค่ะ
อันนี้จะเป็นเฟิร์นท่าหลวงค่ะ
เฟิร์นนะ
ค่ะเฟิร์นท่าหลวง
เฟิร์นอันนี้เป็นเฟิร์นนะคะเป็นเฟิร์นนี่ค่ะอย่างนี้ก็ส่งออนไลน์ด้วยเหรอพี่
ใช่ค่ะส่งค่ะ
โอ้โห
อันนี้เป็นตุ้มก็ได้แล้วก็เป็นกระถางก็ได้
เนาะแล้วแต่ท่านลูกค้าเลยเนาะว่าจะเอาเป็นแบบตุ้มหรือจะเอาเป็นแบบเป็นแบบทั้งกระถางก็ต้องตกลงกับแม่ค้านะคะโอเคค่ะต้นนี้เท่าไหร่นะลืมค่ะ
ค่ะ ใช่ ตอนนี้100 บาท
100 บาทใหญ่อลังมากอะ 100 บาทนะคะใหญ่อลังมากๆนะคะ
อันนี้ก็ต้น 50 บาท
อ๋อแต่มีไซส์เนาะมีไซส์ที่เป็นแบบ50
ค่ะมีละ
บาทนะคะท่านผู้ชม50 บาทเท่านั้นนะหลัก นี่หลักสิบเลยนะ เนาะ ไม่
ไม่แพงค่ะ
ได้ ไม่แพงเลยจับต้องได้เลยค่ะค่ะต่อไปเลยค่ะ มีอะไรอีก
นี่ก็เป็นกวักมรกตค่ะ
กวักมรกตซึ่งกวักมรกตเนี่ยส่วนใหญ่นะคะทุกบ้าน
จะมีทั่วไป
จะมีนะคะซึ่งเป็นไม้มงคลซึ่งเป็นกวักมรกตนี้ค่อนข้างที่จะ เนาะอย่างที่บอกคือทุกบ้านมีอยู่แล้ว
มีอยู่
คืออย่างนี้ต้นนี้หรือว่าจะมีเป็นแบบนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ค่ะ มันจะมีหลายไซส์ค่ะ
อ๋อนี่เดี๋
ไซส์นี้ก็ 150 บาทค่ะ
ยวขอดูนี่ให้ดูนี้ดีกว่า
เนี่ยค่ะ
ไซส์นี้อ่ะยกเลย โอ้แม่เจ้า150 บาท นี่150 บาทค่ะท่านผู้ชม กวักมรกตนะคะท่านใดสนใจก็กลิ้งกลังมาได้เลยค่ะใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ โอเคมีหลายต้นนะกวักมรกตค่ะมีหลายต้นค่ะ ถ้าสนใจก็ได้เลยนะคะ มีเยอะนะแคนตัสก็มีนะคะนี่แคนตัสแล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับทั่วไปนะคะอ้าวเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่
อันนี้วาสนาด่างค่ะ
ต้นนี้คือวาสนาด่างนะคะท่านผู้ชมแล้วก็มีจำนวนด้วยราคาอยู่ที่
อันนี้จะแพงหน่อย400 บาทค่ะ
คือ ด้วยความด่างของเขานะคะ
แล้วหายากด้วย
ก็อาจจะราคาใช่ราคาก็อาจจะเพิ่มนิดหน่อย400
หายากด้วยค่ะ
บาทค่ะมีจำนวนนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าวาสนาด่างเนี่ยเป็นอะไรที่ คือเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นสิ่งที่ดีอ่ะ
ค่ะเป็นไม้มงคลค่ะเอาปลูกหน้าบ้าน
ไม้มงคลแล้วเป็นสิ่งที่ดีนะคะปลูกได้ทั้งในบ้านหน้าบ้าน
หน้าบ้านค่ะ
หลังบ้านคือปลูกได้หมดนะคะแต่ว่าที่แอดมินได้ทราบมาก็คือว่า ถ้าต้นวาสนาส่วนใหญ่นะคะอันนี้ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าให้ปลูกไว้หลังบ้านแต่กวักมรกตให้ปลูกไว้หน้าบ้านก็อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณกันแล้วกันนะคะ <laughs> ต้นต่อไป
อ่า อันนี้เสน่ห์จันทร์ขาวค่ะ
นี่ไงเสน่ห์จันทร์ขาวเมื่อก่อนนี้แบบว่าโอ้โหคุณคะเขาก็ไม้แลตัวหนึ่งละค่ะแต่ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
แพงมาก 200ค่ะ
ฮะ
200ค่ะ200 บาท
200 บาทแต่เมื่อก่อนไม่ได้นะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะก่อนไม่ได้
ไม่ได้นะจ๊ะ
อันนี้เราขยายเองค่ะคุณลุงขยายเอง
อ๋อคุณลุงขยายเองนะคะคุณลุงปรีชา
ใช่ค่ะก็เลยขายในราคา
อ๋อคุณลุงปรีชาขยายเองซึ่ง อุ้ยสวยอะสวยมาก โอ้ยสวยมากเลยเนี่ยสวยๆคุณลุงปรีชาเป็นคนขยายเองนะคะ
ค่ะ
แอดมินมาตลาดนี้ทีไรก็ต้องมาแอบหาคุณลุงเนี่ยแหละค่ะคนรักต้นไม้
ค่ะแล้วก็ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวค่ะนี่ค่ะ
เสน่ห์จันทร์ประกายดาวราคา
เมื่อก่อนต้นนี้จำ20,000ค่ะแต่ปัจจุบัน2,500
จาก 20,000 เหลือ 2,500 ด่างแบบนี้เลยด่าง
ค่ะ อันนี้ก็คือใช่ค่ะอันนี้คุณลุงเขาขยายเองค่ะ
คุณลุงขยายเองนะคะ
เลย ราคาถูกได้ค่ะ
โอ้โห 2,500 ท่านผู้ชมต้นใหญ่ขนาดนี้ ถ้าท่านใดสนใจนะคะเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะกิ้งกังมาเลยนะคะโอ้โหแล้วมีจำนวนนะมีจำนวนโอ้ยต้นนู้นก็ใหญ่นั่น
มีหลายต้นให้เลือก เท่ากันค่ะ
โอ้ใหญ่มาก เราขยายเองเราทำจำนวนเองนะคะคุณลุงทำจำนวนเองก็เลยขายได้ราคานี้นะคะต้นต่อไปเลยค่ะ ต้นต่อไปให้ FC ดูเลยนะคะว่าจะมีไม้ ต้นไหนบ้างนะคะ
นี่จะมีพวกเสน่ห์จันทร์อันนี้ธรรมดาค่ะเสน่ห์จันแดง
เสน่ห์จันแดงก็มีจำนวนไหมคะ
ก็มีจำนวนแต่ว่าอันนี้จะไม่ค่อยแพงเสน่ห์ จันแดงจะราคาเบาๆค่ะซอฟๆอันนี้จะ
ราคาเบาๆซอฟๆ
กระถาง15 นิ้วจะขายในราคา450 บาทค่ะ
450 บาทสำหรับกระถางใหญ่ๆอย่างนี้นะ
15 นิ้ว
โอ้แม่เจ้าโอ้โห สุดๆอ่ะสุดคุณพี่สังวานคะเมื่อกี้นะคะเราก็ได้ให้ดูเกี่ยวกับไม้มงคลแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะมีเยอะซึ่งเราก็อาจจะถ่ายไม่ได้ทั่วถึงเนาะอันนี้ในส่วนของไม้ป่าเหมือนกันไม้ป่าเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะเอาออกมาเป็นต้นๆได้เพราะมันเยอะมากนู่นไง
ใช่ค่ะ
มีชื่อประมาณนี้เลยอะค่ะถ้าท่านใดสนใจนะคะซึ่งอธิบายที แต่ละต้นเนี่ยค่อนข้างลำบากอันนี้ก็อาจจะไม่เห็นทางที่ดีที่สุดนะคะเรากำลังบอกว่าถ้าท่านใดสนใจเกี่ยวกับไม้ป่าให้มาโทรมาสอบถามที่คุณลุงปรีชาได้เลยนะคะเพราะแอดมินกับคุณพี่สังวานเองก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นี่ดูสวยมากๆเลยนะคะเพราะว่าคนที่เข้าใจที่สุดก็จะเป็นคุณลุงปรีชาซึ่งเป็นคนที่ขยายแล้วก็ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องพันไม้พวกไม้ป่าใช่ไหมคะเพราะว่าคุณลุงจะเก่งมากๆเลยค่ะขยายแล้วก็ทำจำนวนเองนะคะแล้วก็จะเป็นไม้ป่าซึ่งคุณลุงเองก็จะมีความรู้นะคะแต่คุณลุง
คุณลุง ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่สะดวกที่จะมาอธิบายเพราะฉะนั้นก็ถ้าท่านใดสนใจก็ คุยกับคุณลุงได้เลยนะคะเนาะเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเราไปดูอุปกรณ์เนาะอุปกรณ์กันว่ามีอะไรบ้างจริงๆแล้วอ่ะไม้เรามีเยอะ
เยอะมากมีไม้ป่าไม้มงคล
เยอะมาก
ผักสวนครัวแล้วก็ไม้ผลค่ะมีทุกอย่าง
ค่ะ มีไม้ผลผักสวนพืชผักสวนครัว มี ไม้มงคล มีไม้ เขาเรียกไม้ดอกอะ
ไม้แดด ค่ะไม้ดอกไม้ประดับ
ไม้ดอกไม้ประดับมีหมดเลย
แล้วก็ไม้รั้วค่ะมีหมดเลย
ใช่นะคะนี่เลยแอดมินก็จะให้ดูซึ่ง เยอะมากๆเลยค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกคือบางต้นเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะเอายกมาเป็นแบบต้นๆได้นะคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ดีกว่านะคะค่ะไปค่ะ
ได้
ไปค่ะพี่สังวาน เราก็จะมีนั่นดิน มีดินนะคะ
มีดินมูลไส้เดือนแล้วก็ดิน อันนี้นะคะ
ค่ะมีดินนะคะมีดินมูลไส้เดือนนะคะ
มีมูลไส้เดือนแล้วก็มีดินก้ามปูค่ะ
ดินก้ามปูนะคะมีมูลไส้เดือนแล้วก็มีดินก้ามปูนะคะเรา
มีอุปกรณ์ที่จะเสริมต้นไม้ทุกต้นก็จะมี
ค่ะ อ๋อมีแกบ
แกบขาว
มีแกบ
แล้วก็ ปุ๋ยคอกเป็นถุง
ปุ๋ยคอก
แล้วก็มะพร้าว
ปุ๋ยคอกขี้วัวป่ะคะเนี่ย
ขี้วัวค่ะ
อ๋อแอดมินก็ใช้ขี้วัวนะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มะพร้าวสับ
อ๋อแต่ถ้าปุ๋ยเป็นแบบว่าหนักๆอย่างเงี้ย
เราก็จะเป็น
เราส่งด้วยเหรอคะส่งออนไลน์ด้วยเหรอ
ส่วนมากจะมีคนมารับเองค่ะ
ส่วนใหญ่ใช่ไหมคะส่วนใหญ่แต่ถ้าเป็นพวกต้นไม้เนี่ยเราออนไลน์ได้แต่ถ้าเป็นพวกอุปกรณ์พวกนี้ดินอะไรอย่างเงี้ยแอดมินว่าส่งไปแล้วมันจะหนักนะเนาะส่วนใหญ่แต่ให้รู้ว่าตอนที่ร้านเนี่ยมีอุปกรณ์พวกนี้ด้วยเนาะ
ออนไลน์ได้ ใช่ค่ะ มีค่ะ
โอเค
มีฟางด้วย
ค่ะมีฟางด้วยเนาะเดี๋ยวเราไปดูกระถางกันค่ะ อ่ะอันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยคอกค่ะเป็นกระสอบค่ะเป็นกระสอบมะพร้าวสับเป็นกระสอบ
อ๋อมีหินมีทุกอย่างเลยนะคะ
แล้วก็มีทุกอย่างมีอุปกรณ์ตกแต่งสวนค่ะ
อ่า ค่ะ
มีหินฟองน้ำหินแม่น้ำ
ค่ะ
แล้วก็อิฐ
อ๋อมีอิฐนะคะ
ค่ะอิฐจากอยุธยา
อ๋ออิฐจากอยุธยาด้วยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เนาะกระเบื้องแล้วก็กระถางเยอะมากนะคะ
จะเป็นแผ่นพื้นตกแต่งสวนค่ะจากสวนตามรูปเลยค่ะ
อ๋อจัดสวนตามรูปอันนี้รับจัดสวนด้วยไหมคะ
จากสวนช่วงลูกปิดเทอมค่ะจะแต่
อ๋อ อ๋อจะเป็นช่วงที่ลูกปิดเทอมก็จะรับ
จากสวนเล็ก
ในส่วนที่จัดสวนด้วยแล้วก็มีอุปกรณ์ในการจัดสวนถูกไหมคะ
ๆใช่ค่ะ
นี่มีกระถางโอ้เยอะมากเยอะมากๆเลยค่ะนี่โอ้กระถางแอดมินสนใจนะใบนี้เท่าไหร่อะคะเนี่ย
ถ้าใบเล็กนี้35 บาทค่ะ3 ใบร้อย
เล็กๆแล้วใบใหญ่ใบใหญ่เนาะใบใหญ่สวยเลยนั่น
ใบใหญ่จากเป็นงานของนครสวรรค์ค่ะอันนี้ 300ค่ะ
ค่ะ 300
300
อ๋อถ้าใครสนใจนะคะก็มาที่ตลาด ต้นไม้สันติสุขแยกสันติสุขนะคะเดี๋ยวเราไปดูทางนู้นกันนะคะคุณพี่คุณพี่เดินนำหน้าไปเลยค่ะ โอเค จริงๆแล้วคุณพี่เนี่ยรับจัดสวนด้วยนะคะแล้วก็นี่โอ้โหเยอะมากๆกระถาง อย่างนี้ราคาเท่าไหร่
กระถางปูน
ปูนธรรมดาเนี่ย
ตามขนาดค่ะถ้าขนาดนี้ขนาดใหญ่ก็จะ300
300ซึ่งราคาไม่ได้แพงเลยนะ
มีหลายขนาดค่ะ
จ้า
ตั้งแต่100ขึ้นไปค่ะ
อ๋อราคาหลักร้อยขึ้นไปเลยเนาะ โอ้นี่โอ้โหเยอะเยอะมาก โอ้เยอะเยอะเยอะมากๆเลย มีอุปกรณ์ทุกอย่างเลยนะคะนี่ใครสนใจก็
หลายขนาด
ค่ะ
ขนาดเพชร
อ๋อกระเหลี่ยมอันนี้จะเป็นเหลี่ยมเพชรเนาะ
ค่ะเป็นเหลี่ยมเพชร
อันนี้เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้300เอ้ย600ค่ะ
นั่นไงเดี๋ยวบอกผิดนะ FC ซื้อไป
ใช่ค่ะ 600อันนี้ขนาดใหญ่สุดค่ะ
โอเค ใหญ่สุดเนาะแล้วเหลี่ยมอย่างนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้280ค่ะ
180เนาะแสงอาจจะไม่นี้เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเป็นถ่ายตอนบ่ายเนาะไม่เป็นไร อันนี้จะเป็นนี่คือกระถาง
กระถางทรงกระบอกกลมค่ะ
ทรงกระบอกนะคะอือฮะราคาเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
อย่างนี้
อันนี้จะ250ค่ะ
250นะคะ ราคาก็ไม่ได้แรงเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ซึ่งอุปกรณ์มีเยอะมากเลยค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจก็กลิ้งกลังมาได้เลยนะคะ เพราะว่าเราจะใส่รายละเอียดไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ค่ะ มาเลยค่ะ โอเคเลยค่ะ อ่ะ นี่ อ่ะ นี่ก็จะมีเป็นแบบ
แต่ง
นี่ตกแต่งสวนค่ะ ว้าว นี่เป็นแบบตกแต่งสวนนะคะอุ้ยสวยจังเลยแบบนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้350ค่ะ
350แล้วก็เป็นตุ๊กตา อุ้ยมีหลายขนาดมีหลายแบบเลยนะคะ โอ้ยถ้าท่านใดสนใจก็กิ้งกังนะคะ สอบถามได้เลย เพราะว่าอุกระถางสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นที่ตั้งต้นไม้นะคะ สวยงามนะคะ แล้วก็มีแบบ ต้นพลาสติกอะนะคะ
แล้วก็แบบ ต้นไม้
ต้นไม้แบบพลาสติกที่เป็นแบบ เนี่ยสวยๆนะคะ บางทีบางครั้งเองเราเวลาเราตกแต่งอะก็ไม่ได้ใช้ดอกไม้ที่เป็นจริงจริงทั้งหมดเนาะอย่างต้นเนี้ยอุ้ยเหมือนบอนสี
นี่ก็สวยนะ
<laughs> เท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้300ค่ะ
300นะคะ ซึ่งบางทีก็ต้องใช้อย่างนี้ไปประดับเนาะอันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ราคาเท่ากัน300ขนาดเดียวกันค่ะ
โอ้ยอันนี้เหมือนเป็นบอนสีเลยแหละ <laughs> ก็นี่เลยเยอะมากๆเลยนะคะ
ค่ะเป็นบอนสีค่ะ
นี่มีแบบอีกอย่างหนึ่งลองดูนะคะ ถ้าเกิดท่านใดที่อย่างที่บอกคืออยากตกแต่งสวนแล้วไม่มี อุปกรณ์ในการตกแต่งนะคะ นั่นมีนี่มีถึงมีขนาดมีที่เป็นแบบ เนี่ยที่เขา
ดอกลองค่ะ
เรียกอะไรนะอย่างเงี้ย
ดอกลองค่ะดอกลอง
ดอกไม้ที่เอาไว้สำหรับเวลาเราจะเอาไปแต่งบ้านเนาะไป
ตกแต่งงานแต่ง
สวยๆนะคะตกแต่ง งานแต่งนู่นนี่นั่นมีทั้งหมดเลยนะคะ
มีทั้งหมด
โอ้มีทุกอย่างมีทุกอย่างนี่ก็สวยนะคะ
อันนี้ก็สวย
โอ้สวยดีเนาะแล้วเราก็ไปใส่ที่แบบนี้เท่าไหร่เนี่ยเอาแอดมินสนใจแล้ว
อันนี้
เป็นเซตเลยอะถ้าเป็นเซตเลยเนี่ย
ถ้าเป็นเซตเลยอันนี้จะ1,100ค่ะ
เท่าไหร่นะคะ
1,000 บาทค่ะ
เนี่ยเซตนี้ 1,000 บาทนะคะอ๋อแล้วก็คือเราเอาแขวนได้เลยใช่ไหม
ได้ค่ะกว่าได้เลย
พร้อมไม้ด้วยใช่ไหมคะ
ก็ไม้ด้วย
เราก็ไม่ได้บางทีเรามาเราก็ไม่ได้ละเอียดขนาดนี้อันนี้เราก็ไปประดับได้เลย ไม่ต้องปลูกแล้ว <laughs> สวยงามเนาะแบบว่ามันก็เป็นอะไรที่
อันนี้แบบสวยงาม
ก็สะดวกนะแล้วก็สะดวกบ้านเราก็จะได้สวยด้วย นี่ค่ะโอ้ยของตกแต่งกระถางนะคะ โอ้โหทุกสิ่งอย่างสวยงาม นี่ พี่สังวาน นี่ตัวนี้เท่าไหร่คะ ราคาเท่าไหร่เนี่ย
120 บาทค่ะ
120 บาทจริงๆแอดมินก็มาวันนี้ก็แอบอยากได้อยู่นะ เพราะว่าเราจะไปไว้ไปใส่กระถางไอ้นี่เรา ต้นไม้เรานะคะ นี่สวยๆนะคะ กระถางก็สวย
กระถางก็สวยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ากระถางปูนไซล้างค่ะ งานเขาละเอียดค่ะ
โอ้เนี่ยกระถางอย่างนี้ก็สวย
ค่ะมีจานรองด้วยสวย มีหลายสี
แบบนี้เราเอาไปไว้ในบ้านเนาะแล้วเรา
ไว้ในบ้านได้นอกบ้านได้
ก็เอาต้นไม้เรามาวางข้างบนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยสวย ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
600ค่ะ
นี่600ใช่ไหมคะ
จ้ะ
คืออ่ะมีอันนี้อันเดียวก็ใช้กันไปเถอะ ถูกไหม นานเลยแหละ
นานค่ะ อยู่ชั่วลูกชั่วหลาน
ชั่วลูกชั่วหลาน นี่ไงใส่อย่างนี้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดู เนี่ยใส่ต้นไม้อย่างนี้เลยนะคะ เนี่ย จริงๆแล้วเรามีกระถางแบบนี้ กระถางที่ไม่สวยก็ได้ แล้วเราก็เอาไปใส่ ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราก็ไปใส่ให้ความสวยงามค่ะ นี่มีหมดเลยนะคะท่านผู้ชมมีหลายอย่างเนี่ยค่ะ สนใจ ชิ้นไหนเนี่ยค่ะ เป็นดอกไม้ปลอมก็มี นะคะ มีหลายแบบว่างั้นเถอะ กระถางก็มีเยอะมาก โอ้โห ดูดิ โอ้ย เยอะจริงๆ เนี่ย สนใจอะไรก็แอดไลน์เจ้าของร้านได้เลยนะคะ โอ้ เยอะเยอะเยอะค่ะ นี่ นอกจากกระถางที่เป็นแบบกระถางนี้ก็จะมีกระถางทั่วไป นี่เลย นี่กระถางทั่วไปก็มีนะคะ อย่างนี้นะคะ นี่เยอะมากๆนะคะ นี่กระถางที่เป็นกระถางพลาสติกธรรมดา กระถางประดับตามสวน จานรองนะคะ แล้วก็กระถาง แอร์พอร์ตนะคะ ก็มีนะคะ นี่ท่านผู้ชมนี่ เยอะมากๆค่ะ หาสิ่งใดเกี่ยวกับการ เกี่ยวกับ อุปกรณ์ของต้นไม้สามารถที่จะ แวะเข้ามารับชมกันได้เลยนะคะ ที่นี่เจ้าของร้านนะคะ ค่อนข้างที่จะ เป็นกันเองมากๆนะคะ มีพวก ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยแล้วก็มีหลายอย่างนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วถ่ายให้ดูนะคะ ท่านใดสนใจก็กริ้งกลังมาได้เลย นี่กระถางดินเผา ใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นกระถางดินเผานะคะ
มังกรด้วย มีดินเผาแล้วก็มังกร
อ๋อมันนี่เป็นอย่างนี้ก็มีนะคะ โอ้ถ้าเป็นมังกรใหญ่เท่าไหร่ล่ะคะ
มันจะเป็นกระถางจากปี ถ้า1 ปีก็250 บาท
250อยู่ที่250ขึ้นว่างั้นเถอะถูกไหมคะ
ค่ะ แต่ถ้าเล็กลงมาก็จะ100 180 160 150
อ๋อตามไซส์นะคะ
แต่ตามไซส์เขา
ค่ะตามไซส์อันนี้กระถางดินเผานะคะ
ค่ะ
ก็สวยๆแบบนี้เลยค่ะ อุ้ยสวยงามนะคะท่านใดที่สนใจก็แวะมาดูหรือว่าสอบถามมาได้เลยนะคะ วันนี้แอดมินช่องคุณต้นไอทีก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงปีชาและคุณพี่สังวานเป็นอย่างมากเลยนะคะที่ให้โอกาสมาถ่ายต้นไม้แล้วอุปกรณ์ต่างๆนะคะท่านใดสันใจก็ให้สอบถามที่เบอร์ที่คุณลุงได้เลยให้คุณลุงฝากร้านอีกทีนึงค่ะ
ครับ คร บ ครับอยู่สี่แยกสันติสุขครับตลาดต้นไม้สันติสุข
ค่ะ
อ่า
ตลาดต้นไม้สันติสุขค่ะ
จ้ะ ตลาดต้นไม้สี่แยกสันติสุขนะครับ
อำเภอ
ค่ะ
อำเภอเมืองครับ
เมืองปทุมธานี
อำเภอเมืองปทุมธานีเนาะค่ะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์อีกรอบแล้วก็เบอร์โทรศัพท์เนี่ยเดี๋ยวยังไงต้นจะใส่ไว้ให้บอกคุณลุงบอกอีกรอบก็ได้ค่ะ
ปทุมธานี ครับ
0 0
086
086
810
810
3292
3292 นะคะแล้วก็เบอร์ไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ยต้นจะใส่ไว้ในคลิปให้เลยนะคะคุณลุงั
ครับ คร บ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ